รวมรถมือสอง JK ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ มีความประสงค์ต้องลงโฆษณากับช่อง YouTube JK สามารถส่งข้อมูลมาโดยตรงผ่านลิงก์ไลน์ใต้คลิปเลยนะคะ เพิ่มเพื่อนกันไว้ก่อนก็ได้นะคะ ในวันนี้ค่ะขอแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับ Nissan Almera นะคะ สเกิร์ตรอบคันค่ะ มีกุญแจรีโมทนะคะ เป็นรถยนต์ปี 2013 แต่แจ้งจดทะเบียนในปี 2014 ค่ะ รถมือเดียวมีประกันชั้น 1 เหลือๆนะคะ เครื่องเกียร์ใช้งานได้ปกติ หน้าหลังก็สภาพแบบเดิมๆค่ะ รถไม่แก๊สนะคะ สีสันสวยค่ะ มีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะ หลังคามีซีดนิดหน่อยค่ะ เล่มเอกสารมีครบและผู้ขายรับประกันการโอนให้นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 106,000 บาทค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ประหยัดค่ะ นิสสันอเมร่าพร้อมสเกิร์ตสวยๆทั้งคันนะคะ ดูรถได้ที่ตัวเมืองจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ สนใจต้องการคุยเจรจาต่อรองหรือนัดดูรถตัวจริงนะคะ ให้ท่านติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรงนะคะ ผ่านช่องทางการติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมค่ะ อย่างไรก็ขอแนะนำให้นัดหมายล่วงหน้าและไปดูตัวจริงด้วยตนเอง ไปทดลองขับด้วยตนเองดีที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะ